มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเช นะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเทป ทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโน กัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตาเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานาลพันตาเท ปทาคิเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินางกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินางปทาคินางมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ ahaṃ vijayo homi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammaānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me.